สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับ อี พี นี้ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเช้านี้เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับเช้าประจำวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ที่สิบสองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อี พี นี้ผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้ sub bass สิบแปดนิ้วนะครับตู้เล็กนะครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วของ แบรนด์ Artec Audio นะครับช่างรักมหาสารคามนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ น้ำเสียงที่ นุ่มๆนะครับตัวนี้ จะเป็นสูตร six pot นะครับตัวนี้เป็นตู้ six pot นะครับ ขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กเต็มใบนะครับสาดสีระเบิดสวยๆนะครับตู้ไม่มีผุไม่มีบวมนะครับตัวนี้หูจับเหล็ก ฝั่งละข้างนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับขนาดสิบแปดนิ้วมีเข้ามาสองใบนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตรีวิวนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้ six pot ของ ช่างรัก ออดิโอนะครับ Artec นะครับ Artec Audio มหาสารคามนะครับก็ถือว่าเป็นช่างมาตรฐานช่างฝีมือดีนะครับอีกแบรนด์หนึ่งอีกค่ายหนึ่งนะครับทางจังหวัดมหาสารคามเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับตู้เปล่านะครับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้ขอบเหล็กนะครับดูด้านหลังนะครับตู้สภาพสวยนะครับ Speakon จะเป็นตัว Speakon กลมนะครับให้มาครบนะครับตัวนี้ให้มาครบนะครับวางการวางดอกน่าจะวางลักษณะคล้ายๆ F-horn นะครับสำหรับตู้ F-horn นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับดูความกว้างก่อนครับ กว้างนะครับผม ความกว้างน่าจะอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ห้าสิบสามนะครับลึกนะครับผม ลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบหกนะครับลึกอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็ความสูงนะครับความสูงของตู้นะครับ อันนี้ สูงของตู้อยู่ที่ห้าสิบสามเหมือนกัน นะครับตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสามนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ สิบแปดนิ้ว ใบเล็กๆแต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับตู้แบรนด์นี้นะครับ Artec Audio นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp ก็แรงๆเลยทีเดียวนะครับตะแกรงจะเป็นลักษณะตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงเหล็กฉีกนะครับวาง ลักษณะแนวนอนนะครับตัวนี้ Artec Audio นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับใบละ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่รวมจัดส่งนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับสภาพตู้สวยนะครับสาดสีระเบิดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสนใจก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้แบรนด์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ช่างน็อตมหาสารคามนะครับทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp ก็มีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Microtech สินค้ามือหนึ่งนะครับมีอยู่สามรุ่นนะครับสามซีรีส์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Microtech เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวสี่ Channel น้องเล็กลงมาอีกก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นสอง Channel นะครับสอง Channel น่าจะเหลืออยู่แท่นหนึ่งนะครับตัวนี้ เอ็ม ที แปดร้อยนะครับอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าเป็นในส่วนของตัว Mix Sound ครับนะครับตัวนี้ ยู ไอ สิบหก นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับเป็น digital mixer ของแบรนด์ Soundcraft นะครับท่านที่สนใจนะครับตัวนี้ผมได้ลง YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ยังอยู่นะครับสำหรับ Soundcraft นะครับเสียงสุดยอดนะครับสำหรับ mix อ่าดิจิตอลนะครับ ยู ไอ สิบหก นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp ก็ยังพอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ Entech Audio นะครับ ดี สาม หก อาร์ เอส นะครับตัวนี้สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสิบแปดข้างละสองได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ หนึ่ง ยู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็น Pro Eurotech นะครับราคาถูกๆนะครับโปร หนึ่งพันแปดร้อย นะครับราคาอยู่ที่ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทาง YouTube ช่องโจ๊ก Channel นะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมทุกๆวันทุกๆคลิปนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ Artec นะครับตู้ แบรนด์ Artec Audio นะครับของช่างรักนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาได้นะครับโทรไลน์นะครับไลน์ add ไลน์มาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่องทางไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อจะได้รับชม รูปภาพนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา add เข้ามาได้นะครับผมเป็น สะดวก add ส่วนตัวได้นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ตู้ sixpot นะครับผมมีเข้ามาสองใบนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ